สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่น่ารักยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูนะคะ ซึ่งวันนี้น้องยูจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนไปแหย่ไข่มดแดงอีกรอบค่ะ แก้ตัวใหม่นะคะ ซึ่งคราวนี้ก็อาจะไปที่ไม่ใช่บ้านของเรานะคะ จะเป็นบ้านอื่น แต่ว่าแม่บอกว่าที่นั่นจะสยองนิดนึงคือ หลังป่าช้า เนี่ยน่ากลัวใช่ไหมคะทุกคน พูดแล้วว่าหลังป่าช้าก็อือหือเสียงนกมาเลยนะคะ <laughs> คือเราจะไปแย่ไข่มดแดงอยู่อ่ะ อยู่โรงเรียนแม่เนาะคือหลังโรงเรียนแม่หันจะเป็นป่าช้าแต่มื้อนี้เป็นมื้ออาทิตย์ที่บ่มีนักเรียนไปโรงเรียนแล้วก็สิไปแต่สองคนเฮาแต่ตอนนี้หันแม่เอาแม่หันไว้นั่นละน้องยูหันมาเอาผ่าธาตุเนาะเพื่อไปฟัดไข่เดี๋ยวไปหาแม่กันเลยกลัวแม่ เออกลัวแม่จะกลัว เพราะว่าแม่อยู่คนเดียวเดี๋ยวรีบไปหาแม่กันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนแม่นะคะ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะ เงียบใช่ไหมล่ะ เงียบมากเลยไม่มีใครสักคน อือหือสมทบกับจักจั่นร้องเสียอีกนะคะ หลังโรงเรียนค่ะ มีอดีตคือ ป่าช้าค่ะ <laughs> แต่ว่าเขาขั้นแดนไว้นะคะ ป่าทางเทิงโรงเรียนค่ะ สมัยตะกี้น้องอยู่มาเรียนนี่แต่แม่ไม่ให้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่า เป็นป่าช้าของชนเผ่ามงที่เขาเจ้าเอามาฟังเนาะซึ่ง ซึ่งเฮามาโรงเรียนเฮาก็สิมีแต่บริเวณนี้เนาะเข้าโรงเรียนแล้วก็ลงมากอง แต่ว่าอ่าเพิ่นบ่ให้เด็กน้อยขึ้นไปถึงเพิ่นเลยเพราะว่ามันเป็นป่าช้าแต่ตอนนี้เฮาก็มาเอาไข่มดแต่ว่าเฮาบ่ขึ้นไปเนาะเฮาสิเอาอยู่กอง สิเอาอยู่กองค่ะ เอาอยู่กอง เฮาเฮาเห็นซองหางหางนกใหญ่ๆเฮาปลายมันพูนกับนี่ เดี๋ยวน้องยูสิอันเฮ็ดหางไม้คายแม่ก่อน นี่แม่นบ่
เคยไม่เคยมาเอาหลายนี่
เออ ทุกคน แม่เอาขี้เหงื่อใส่น้ำเนาะคือน้องบอมน้องยูไปเอานะเนี่ยบ่เคยเอา ป้าฟุ้มไม้เสื้อได้แม่ว่าเอาเสื้อเวลายักลงมามันจึงบ่แตกเสื้อ แม่สิเป็นคนยักมาแม่เฮาสิยักคือมา แม่แม่ทายเฮาเออ เอาอันนี้ได้เอา อันนั้นอีเฮ็ดเข่งโหดเลยนะ
มา
เข่งง่ายมาตกไปเลยแล้วก็ เอาไปเฮ็ดนะ อืม เด้อ มึงเด้อ เด้อมึงเด้อกันเด้อ แม่เออไข่ปุ้น อู้ได้อยู่เด้อ
ก็หลายเอ้ย
ไข่มันคือปุ่นเนาะ เรียกว่าคือเฮาบ่ไข่ปุ่นเลยเนาะ
ปนก็ปนน้อย
โอ๊ยไปดูพุ่น ไปที่เองที่
ลูกเกี้ยวมาทางนี้ไหม น้อยน้อยน้อยยศเพ่
เอาไปอีบอกแม่คนนึงเอเจซี่คนนึงยักก็
เอามันบ่มีไม้ แล้วสูจะเอ็ดคลิปได้จังเด้อซั่น
ตั้งเอาตอนยักบ่เฮ็ดคลิป
<laughs>
หมดแล้วที่บอก โอ้ยอย่างอีก โอ้ไข่ก่อนนะ
อืม
มันอยู่น้ำอันนี้แกนอันนี้
อืม ยามมันจะจับหูเสีย
มันมีแก้ม มันมีแก้มมัน เห็นไหม
นี่ มันบ่สู้ลงกันเลย
มันมันเปลือกตัวเองพูด
อืม
เล่นมาเสื้อเล่นมาเสื้อเล่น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  เล่น <laughs> บ่เอาแป้งซะเลยนะคนเอ็ดนะ เจ็บขนาดก็ มาบึ้งเนาะทุกคนว่าสิได้หลายบ่ ไปเอากระเป้มาเสื้อแม่ นำมาพี่ พี่ป้อนเป็นแปดพี่ พี่มาบึ้งพี่ มาสิพ่อ จุซะเลย จุสิกอง เออ ลายขนาดแม่มัน <laughs> แม่มด
อืม เอาเอาลูกจับ
ลายขนาดแม่มด
ลูกจับมัน
บ่แม่นตัวมดได้เออบ่แม่นไข่มดได้แม่มดห่างนั้นทั้งคือสิได้ลายนะมันเนาะห่างเยอะหั่น อืมแต่ว่าไม้เฮาบ่ถึงได้แม่ห่างเยอะหั่น คันเฮาบ่ดึงมากองพี่
เออนี่เดี๋ยวไปดู
อีแม่ไปเลาะหมดละแม่ อยู่นั่นท่านก็มีอยู่แม่นี่ฟุ้มๆหั่นน่ะ ฟุ้มหั่น
บ่บ่ไปยากบ่มีนะ
บ่มี
แม่บ่เห็น
บ่อยากเลาะหลายนะทุกคนของเฮียนแม่
มันสายไพ่หรือสายเกลือ
นี่เหรอเออเออตัวมดอยู่นี่ มันคือเปียกๆเนาะอีแม่บ่ แม่มันน่ะคือเปียกๆอย่างเลยเลย แม่ย้ายไหมแม่ตุ้งตัวมดขึ้นเจ้าจนเต็มนะเออ ป้ากับเฮากับอีบ่แม่เจ้าบ่ได้อยู่บนได้บ่ได้อยู่บนเก่า ย้ายจนหมดทึหมดทีบ
เอาเสื้อแม่แป้งน่ะ แม่
ทุกคนสังเกตเบิ่งตอนเฮาบ่เอาแม่มัน อันเอาแป้งใส่แม่มันก็
พอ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 
บ่เอาแป้งใส่ถ้าเอาแป้งใส่แม่มันแล้วมันจะมื่นเนาะแล้วมันจะบ่กัดลูกมันได้จะบ่กัดโตได้ ถ้าเฮาบ่เอาแป้งใส่แม่มันคือแบบ มันส้มๆจังดือคือถึกน้ำแหละแล้วมันก็บ่ออกจากเทื่ออีกเนาะ ถ้าเอาแป้งออกนี่ได้ผลเต็มร้อย
ก็ได้หลายแล้วซ้ำนี่
อืม ได้ลายแล้วหางหนึ่งสำนี้นะ อยากอันไข่มดเนี่ยเป็นตาสะอ่อนอยู่เอาตัวมัน แต่บ่สะอ่อนคืออย่างหนึงก็คือ มันอันนั้นน่ะ มันกัดเจ็บ <laughs> กัดเจ็บโพด เออนี่แม่ฟัดนี่สิเป็นตาบึ้งอยู่เนาะเออน้องอยู่ฟัดนี่ตายอยากหัวสุดนั่นแหละ <laughs> อืม โอ้งาม คือเฮาฟัดนี่ป้า ไข่จากไข่น้อยไข่เยอะจากแม่มันไข่หันแล้วมันตกข้างก้น ไข่น้อยแล้วตกข้างหัว แต่จากหัวเฮียหัวว่ามือ ไข่น้อยเฮาจะบ่เอาเนาะมันบ่แซ่บ บ่แซ่บเท่าไข่เยอะ ส่วนหลายเขาบ่ฮิตกินไข่น้อยนะอยู่พี่นะ แต่ว่าส่วนหลายอันผู้ที่ไปบ่ได้แล้วสุดๆแล้วเขาเจ้าจะเอาอยู่ล้อมเฮือนฮะแต่มันเป็นไข่น้อย คนเฮาก็ได้วิธีใหม่แล้วเนาะคือหางนี้มันสูงเนาะ หางนี้มันสูงแล้วเฮาก็เลยว่าตัดอ่าแม่ก็เลยว่าเอ็ดตัดไม้มาเอ็ดขอเพื่อสิแม่หันบักกกมันละแล้วสิ เอาปลายมาหามันตั้งขึ้นจังซี่แล้วเอาบ่ได้หั้นนะเฮาสิเอ็ดเนืองๆมาแบบนี้จึงสิเอาได้ ได้อยู่บ่แม่ เฮาย้านแต่มันบ่ถึงหั้นนะ เฮ้ยอันดอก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 อยู่ คอยเด้มาเอาเพิ่มแม่แม่มา ตัวมดเอนะแค่นั้นน่ะ มันบ่หันทึก บ่ทึก บ่ทึก นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โงด เฮิงพุ่น เฮิงพุ่นเอา บอกได้เลย โอ้ เอามาตัดไม้เพื่อที่เอาไปยักน้ำกันเนาะ โอ้โหใช่ใช่โอ้โห อันนี้คือโรงเรียน บอยเขาอยู่นี่ คือสมัยตะกี้บอกได้เลยทุกคน สมัยตะกี้น้องอยู่เข้าโรงเรียนปหนึ่งอยู่บนนี้เด้อนางนี้อันนี้จะเป็นกระดานเอานางอยู่ทางหน้านี้ ครูสอนห้องปหนึ่งของเฮาก็คือนี่ แม่อำเองค่ะ <laughs> ถึกไห้ตลอด <laughs> ถึกไห้
ก็แฮง
ถึกไห้แล้วก็ ตลอดแล้วก็สอน
เรียนบ่ได้
สอนเข้าโรงเรียนนี่ปิดหูตลอดนะบ่แม่นเด้อเรียนบ่ได้ <laughs> บิดหูสระอะสระอาสระอีสระอีอยู่ <laughs> บ่ได้อันเด้อก็บิดอยู่นั่นแหละ สมัยตะกี้เนาะคิดฮอดอันนี้คือห้องปหนึ่งของเฮาแต่ตอนนี้เพิ่นมางออกแล้วเพิ่นไปเอ็ดอยู่บนอื่นเนาะพุ่น ห้องปหนึ่งเพิ่นเอ็ดอยู่พุ่น และอันนี้ห้องปปสองปสามปสี่ปหนึ่งอยู่พุ่น และอีเพิ่นเอ็ดเป่า ปะไอเป่าเป่าแบบนี้เลย นี่ คิดฮอด เจ้าหลาย เด้อละ คือห้องเรียนปหนึ่งเลิก เลิกมานักเรียนสมัยนั้นจักคนก็แม่ตอนเฮาเรียนนำหั้นน่ะแม่ ฮอดสาวป่ายสามสิบพุ่นว่ะ ประมาณนั้นพุ่นเลยเนาะตัวห้องหนึ่ง แม่สอนหมด จนเท่าปัจจุบันนี้เนาะแม่ก็ยังสอนปหนึ่งอยู่
บ่แม่สอนปสี่เลยปห้าเลย
แม่นว่ะ ฮะเลเออฮะเลแต่แต่แต่ก่อนแม่เคยย้ายออกไปสอนปสี่ปห้าได้แล้ว ปัจจุบันนี้แม่ก็กลับมาสอนปหนึ่งคือเก่าหนนะ เคยออกไปสอนห้องปอื่นได้ละ
เพราะว่าปหนึ่งหันสอนยาก
แต่ แล้วก็เคย
เขาบ่ได้หนู
เคยเคยออกห้องออกไปสอนห้องปสี่กับปห้าเฮือหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าแล้วเพิ่นหันอยากให้แม่กลับมาสอนปหนึ่งคือเก่าเพราะว่า อ่ะคนอื่นหั้นนะ เพิ่นสอนบ่ได้ดีพ่อแม่เพิ่นว่าสิสอนปหนึ่งหั้นน่ะแล้วมันขึ้นไปห้องปใหญ่แล้วเขาเจ้าบ่เข้าใจเด้หั้นน่ะเอาครูเป็นคนลาวไปสอนปหนึ่งแล้วขึ้นไปปนั่นแล้วเขาเจ้าจะมักเว้า ซึ่งอ่า ก่อนสิว่าว่าเขาเจ้าบ่เข้าใจนะคือแม่มาสอนเนี่ยจะสอนเผ่ามงเนาะทุกคนจะบ่แม่นคนลาวจะมีส่วนน้อยคือแบบ หนึ่งร้อยเนาะก็สิมีอยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์คนลาวเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็สิเริ่มยักก่อนตอนนี้ ฮ่าตอนนี้เราก็เอาได้แล้วเนาะ โอ้ก่อนสิได้บ่แม่นเรื่องง่ายค่ะ ฮ้อน ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ ได้บ่เนาะ โอ้ ข้างนี้ก็ได้อยู่แต่ได้ไข่ป่นเนาะ แปลงซะอีก นี่ โอ้กัดกระเจ็บ คอนี่ออกแดงหมดเลย ยังอีกข้างเดิมไหมข้างต้นกระถินเพิ่นว่า
อันต้นกระถินลูกไปสอกบ้อง กับอันกกตีนเป็ดกับอันนั้น ย้อนตัวช่วยอยู่
แม่นว่ะไปไปเสาะต่อทุกคนให้แม่ส้มนี่ค่ะ นี่ ดีค่ะ ทุกคนนี่คือสองหางเนาะนี่เนาะ สองหาง โอ้ได้ลายเติบเด้อ แกงใส่ตัวปลาคอเนาะแล้วยำไข่มันดังตุ้มตำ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  ใส่ฝักบัวซะอีกเออแซ่บสุด
พ่อแม่อ้ำมีปลาคอเรียบร้อยแล้ว
อืมแม่มีปลาคอเรียบร้อยละ
ยังจะไปเอามือ
ไปเอาซะอีก
เว้นเนี่ย
โอ้ยฮ้อนปะนี่ฟ้าวไปเถอะ คะแนนเอาไข่หมดให้แล้วก่อนซะ จึงเว้ากันมือนี่คือได้สองหางเนาะ คือสองหาง ไปไปทอกตัวนั้นโอ้จนดำปิกเลยกับกับเปอันนั้น คือน้องยูไปยักมาแล้วเนาะกับเปอันนี้ ได้ได้อยู่ แต่ว่าห่างไอตัวอันใหญ่ๆฮะละแม่นมันอยู่สูงแล้วบ่ได้ ได้แต่ห่างมาลิบปิบปอด ไปตัวหมด ดอกเบิ่ง ได้บ่ห่าง โอ้เกือบเฮียเนาะ โอ้ทางนี้ก็ได้เด้อ คิดว่าสิบ่ได้เอาแป้งซะก่อน มันอันนั้นเหนียวซื่อ อืมซื่อ เราเอาพระธาตุอันนี้เนาะจึงง่ายพระธาตุเล็กไอ้นั่นให้มันฮ้อนแล้วแม่มันตายแล้วบ่ไตออก ไปอันนั้นแหละ
เห็นแล้วนี่เหาะเหาะเข้ากันเนาะนี่ใครจังบ่เหีย
เฮ็ดอย่างนี้หอบๆเอาหอบๆจังซี่แล้วให้ตัวมดไตออกแขนนี่
ไปออกแล้วก็
แล้วปัดออกแบบนี้เลยโอ้
ตัดปึ๊ด
จะมึกอันนั้น <laughs> ตัดปึ๊ดซะว่าเพิ่นว่า
นี่
อืมก็เกลี้ยงเลยเนาะทุกคนเอาไข่มดแบบง่ายๆแต่ว่ามันเจ็บ มันเอาง่ายอยู่แต่มันเจ็บอย่างเดียวเลย มันกัดเจ็บ โอเคให้แม่เอาให้แม่ซอบหางนี้ก่อนนอนเดี๋ยวน้องยูไปเลาะ ยักอีกก่อนไปยักแงะไปแง่อีกก่อนไปยักแง่ โอเคทุกคนเฮาว่าสิมายักเอาสองหางนี้เนาะแต่ว่ามันยักบ่ได้ไม้บ่เทิงหางบักใหญ่ ไม้บ่เทิงเนาะอันนี้คือเฮาไปเลาะเลาะยักมาแต่ว่าเขาเจ้ามายักเอาแต่ว่ารู้สึกแบบคือบ่เอาเลย มายักอีนฮุกหางเลยแต่ว่าบ่เอาเนาะ ต้องแม่นเด็กน้อยมายักติเฮาก็สิเอาไอ้นี่ไปซ้อมไป ไอ้ก่อนจะได้กินนะเนี่ย ไอ้สูงๆนี่บ่ได้กินจักอันเลยไอ้เด้อไอ้สูงๆนี่ได้กินเอ๊ะอืมแขวกับแตกอืม ไอ้เด้อต่ำๆนี่เฮาได้ตัวนี้ นี่สิเด้อ กระแป้งเด้อ อืมทุกคนปากแตกซ้ำ นี่ อืม โอ้ทุกคน ปากแตกนี่ เลือดออกเลย บ่เห็นนะแม่อยู่แม่ไว้สิเด้อ อืม บ่รู้ว่ามันสิตำ ไม่ตำปากเนาะไม่ตำกล้อง ไม่ตำกล้องละ นี่ไม่ตำกล้องแล้วตำปากตึ๊บไปนี่ พอดีเคี้ยวซับซะนี่แหละ ลกออกซะบ่เนาะ <laughs> ไม่ได้เนาะ <laughs> หางเมื่อกี้ได้นี่ หางหางนี้ไปบวกซะกับครึ่งหนึ่งตัวอันเฮียฮัน ได้หลายได้หลายว่า ดูด้วยค่ะ ดูไข่ด้วยค่ะ โอ้บอกได้เลยเยอะจริงๆ ไทยแข่งอื่นเขาเจ้ายังมาเอาอยู่แข่งเขาเนาะ แข่งอื่นบ่พร้อม บ่มีท่อแข่งเขาปานใดติ ไป ไปเมียนบัดนี้นะ มื้อนี้ก็พอได้กินเนาะทุกคน พอได้กินคาบหนึ่ง อันนี้ หิวข้าวแล้วก็ อ้าได้หลายเติบอยู่ นี่ นี่ อย่าว่าบ่หมานเด้อจ้าหมานเด้อพี่น้อง นี่หมานเด้อค่ะหมานเด้อ เดี๋ยวเราสิไปทอกอยู่เฮือนเนาะ หรือทอกนี่เบิ่งดูแม่ทอกทอกเอาเอามดออกก็แม่แม่เบิ่งแม่มดเต็มเลยแม่ นี่เราก็สิมาเก็บไข่ออก เก็บไข่ออกแม่จะมาเอาเด้อแล้วเก็บไข่ออก <laughs> หาสิเก็บแม่มันออกเนาะ อันเฮาบ่ฮู้ว่าผู้อื่นสิเอาคือเฮาบ่คือของเฮาเนี่ยเอาแต่แม่มันสดๆแบบนี้เนาะเกือบจะบ่มีโตเลย
เอาแต่ไข่
เอาแต่แม่มันสดๆเอาแต่ไข่สดๆแบบนี้เลยเนาะเกือบบ่มีโตเลยแม่ไข่สดๆเลยคนอื่นนี่เขาเจ้าเอาซื้อทุกอย่างเอาไปทอกอยู่เฮือนแม่โป้ไข่ยังเตเออแม่ยังเต็มผาธาตุเนาะน้องบอมน้องยูนี่เอาออกหมดแท้ๆได้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังลึงละติบ่ตอนสมัยอันเอาไปขายแต่ละเทื่อนะเอาไข่ออกเอาแม่ออกหมดติเพราะว่าคันว่ามีแม่แล้วมันกัดไข่แล้วอีกอย่างนึงเพิ่นก็บ่อยากได้หั้นนะแล้วเราก็ได้ซ้อมเอาแม่ออกหมดแล้วเราลึงเลยเบิ่ง นี่ แซ่บ ไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดตือกินเนาะมื้อนี้ได้บักกะหลายนี่ โอเคคลิปวิดีโอนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะสำหรับการมาแย่ไข่มดแดงครั้งที่สองของรอบหลายปีเนาะแม่เนาะ และคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อหวังว่า
อืม
เอฟ ซี ทุกคนจะมากนอกกับมากแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราเนาะคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายแม่ ลองติดตามมึงเนาะ
เมื่อแม่เพื่อน
<laughs> ลองติดตามมึงเนาะ ติดตามมึงเนาะว่าพวกเราจะเอาไข่มดนี้ไปเฮ็ดหยังกินเนาะทุกคน
ไปเฮ็ดเมนูอะไร
ไปทำเมนูอะไรกิน